มาดูการสูบน้ำ จาก ปั๊มสองแรงนะฮะต่อตรงกับ แผงโซลาร์เซลล์ สิบสอง แผ่น นะครับ โซลาร์เซลล์สิบสอง แผ่นนะครับเราก็ต่อสายยาวขึ้นมานะฮะ ต่อสายยาวขึ้นมา สายยาวขึ้นมา ประมาณ ประมาณยี่สิบเมตร นะครับดูดูความแรงของน้ำ ที่แดดไม่ค่อยมีนะ ดูแดดนะครับไม่ค่อยมี ดูความแรงของน้ำถือว่าใช้ได้ น้ำแรงทีเดียว แผ่นโซลาร์เซลล์ สิบสอง แผ่น นะครับ สนใจติดต่อนวภพโซลาร์เซลล์ขอบคุณครับ